เช้านี้ออกมาชมสวนป้าบัวศรีอีกแล้ว สวนนี้สิอยู่ทุ่งนาค่ะ อยู่ไร่อยู่นาอยู่นอกบ้าน เพิ่นมาปลูกกะหล่ำไว้ตอนนั้นที่ที่มาถ่ายคลิปตอนเพิ่นกำกำลังเอาลงหลุม ก็โดนเติบแล้วล่ะประมาณเดือนหนึ่งละมั้ง นี่ค่ะ มาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง กะหล่ำเพิ่นกำลังงามเลยค่ะ ใส่ปุ๋ยไปแล้วเทื่อหนึ่ง นี่ ใส่ปุ๋ยเคมีไปแล้วเทื่อหนึ่งค่ะ เพิ่นบอกหญ้าก็หลายเพิ่นว่า แต่ข้อยก็เบิ่งแล้วมันก็บ่ค่อยมีหญ้าเดะ กะหล่ำรุ่นใหม่ของเพิ่นก็สิบ่หลายคือจั่งอยู่ในบ้านค่ะ เพิ่นสิปลูกต้นหอมกระเทียมหลายทางนั้นเดี๋ยวย่างไปเบิ่งนำกัน ต้นใหญ่เติบแล้ว เป็นเดือนเนาะ พู้นนะคะ ทางนั้นต้นหอมก็กำลังงามค่ะ บรรยากาศดีสดชื่นขนาด เบิ่งต้นหอมค่ะ ต้นหอมแปลงนี่ยาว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 แรง เป็นหอมแบ่งเนาะ มื้อนี้สิออกมาหดสวนบ่
ออกมาหดสวน
โอ้ยงามแรงผักเจ้า ใส่ปุ๋ยไปแล้วแม่นบ่
แม่นใส่ปุ๋ยได้สองวันแล้ว
ใส่ปุ๋ยอิหยัง
สิบหก
สูตรสิบหก
เสมอกับยูเรียผสมกัน เอาเอาใบก่อน
เอาใบก่อน เฮาเฮาผสมปุ๋ยเป็นเม็ดเป็นเม็ดนี่ใส่กันเลยแม่นบ่
แม่น
ผสมซ้ำกันบ่
บ่แล้วบริกาแล้วซ้ำได้กาวโหลดแล้ว
กะเอาเลย เอายูเรียกับสูตรสิบหกผสมกัน แล้วก็เอามาหว่าน ให้ปุ๋ยเทื่อแรกแม่นบ่
เทื่อสอง
เทื่อสอง
อ้อยเทื่อสอง
อืม ให้พร้อมกันเทิงกะหล่ำเทิงต้นหอม
อืมเอาพร้อมกันแล้วเทื่อเดียว เป็นตางามอยู่พักเดือนหนึ่งมันได้ซ้ำนี่
ผักไอ้ต้นหอมเจ้านี่ถือว่างามคักเนาะ
<coughs>
โอ้ก็สิ อู้ยอ่อนซ้อนแรง
งามอยู่หรือว่างามอยู่
เว้าเว้าได้คำเดียวว่าอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน อยู่ในนี้มีทั้งหอมแดงหอมแบ่ง
อืม มีกระเทียม
มีกระเทียม ใส่กระเทียมบัดนี้
พุ่นแล้วพุ่นพุ่น
สนทั้งผุน อันนี้สิเป็นหอม
หอมแดงนี่
หอมแดงค่ะนี่
ตัวนี้ตัวนี้กับตัวนั่น
แปลงหอมแดง
บ่ได้อยู่จุดเดียวกัน
คือบ่ปลูกร่วมกัน
ครับ
หรือแล้วแต่
<coughs> จัก แล้วแต่
<laughs>
ว่าหม่องใดมันสิโน่นแน่กับอยากปลูกหอมแดง
มันจั่งลงหัวดีบ่
หม่องใดแฉะมันก็ปลูกบ่ได้
ย้านหัวมันเปื่อยบ่
อืมเห็นมันเน่า
ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวของหอมแดงนี่มันจักเดือนฮะ
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่ามันก็ลงหัวแล้ว
สองเดือนบ่บ่เต็มสามเดือนดอกก็ได้ถอน
อันนี้มันลงหัวหรือยังนี่
ยัง
บ่ทันลงหัวอยู่
กำลังสิซัด ซัดปุ๋ยจะใส่ปุ๋ยเนาะ
อันนี้ดีอย่างหนึ่งบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเนาะ
เออคันเห็นหนอนกะสีดอยู่
แม่นบ่ แต่ว่าอันนี้บ่ทันเห็นเอาหนอนลงอยู่บ่ต้นหอมก็ได้
ลง ลงคือกันนั่นแหล้ว
แม่นบ่
อืม
แปลงเพิ่นนี่ระยะของแปลงบ่แม่นเป็นร้อยเมตรพุ่นบ่
โอ้ยเจ้าเด้อ
<laughs>
หูเด้อมองหัน
แต่ต้นหอมงามแฮงงามกว่าปีกายนี่นะ
เออหอมกระเทียมงามอยู่
แม่นบ่ งาม
จักสิเป็นแนวใด
ก็สิเป็นแนวใดก็สิลงหัวดีตัวถ้ามันงามแล้วแหม
เพราะว่าข่อยบ่ได้พรวนดินได้ปีนี้ข่อยขี้คร้าน ข่อยถอนแต่หญ้าซื่อๆ คู่ปี
มันต้องพรวนดินนำบ่
คู่ปีข่อยถอนหญ้าไปนำข่อยสิกบเหงาไปพร้อม
บ่
ปีนี้ข่อยขี้คร้านข่อยบ่เฮ็ดข่อยถอนหญ้าซื่อ
อันนี้ก็ อันนี้ก็บ่ค่อยมีหญ้าเดะล่ะ
ข่อยถอนแล้วล่ะเด้
บ่
ถอนแล้วจึงได้ใส่ปุ๋ย
งามแฮงงามแฮง
อันนี้สนทั้งนี้บ่ค่อยงามดอกเป็นเหลืองๆอย่างไรปุ่น
อันนี้เป็นกระเทียมค่ะ นี่ ยาวฮอดพุ่นเลยบ่กระเทียม
แม่นยาวสุด
<laughs> โอ้ยไอ <laughs> อากาศอากาศเปลี่ยนแปลงสิเป็นจั่งซี้ทุกปีค่ะ
ไอเด้อ เป็นหวัดเป็นไอ
มาชมสวนเพิ่นโอ้ยอ่อนซ้อนหลาย กระเทียมมีอยู่สองแปลง
เออ สองแปลงเท่านี้ล่ะบ่ปลูกหลาย
มาเบิ่งความยาวของแปลงผักเพิ่น อยู่ในนี้ก็สิมีหอมกระเทียม หอมแบงหอมแดง แล้วก็กะหล่ำเพิ่นสิปลูกสลับกันไปค่ะ พู้นนะ ระยะ ระยะประมาณ ประมาณร้อยเมตรแหละคิดว่า ทุกปีป้าบัวศรีสิปลูกหอมกระเทียมได้งามค่ะ ปีที่ผ่านมาก็ก็งามปีนี้งามกว่าอีกค่ะ
สิเป็นแนวใดนี่สิเป็นหัวบ่นี่ว่า
เลาเป็นเซียนปลูกผักอีหลีเดะ ปลูกผักหยังก็งาม งามทุกผักเลย
อืม งาม
การดูแลเอาใจใส่ สิให้ปุ๋ยจักเทื่อจั่งสิได้เก็บนี่
เป็นจั่งใดละ ว้าย สิใส่อีกจักเทื่ออยู่ดอก พุ่นละอีก ครึ่งเดือน
อีกครึ่งเดือนจั่งสิใส่
ครึ่งเดือนใส่เทื่อนึง <coughs> จำกันกับเฮ็ดลำไย
อืม
ใส่ครึ่งเดือนครึ่งเดือนใส่เทื่อนึง
ข้างๆนี่สิเป็นสวนลำไยค่ะ นี่ ลำไยเพิ่นก็เก็บออกไปแล้ว เพิ่นก็สิมามาตีร่อง มาเฮ็ดแปลงปลูกผักอยู่อยู่ในสวนลำไยนี่ค่ะ
อืม เดี๋ยวไปเปิดน้ำก่อน
มาเบิ่งต้นกะหล่ำน้อย อายุได้หนึ่งเดือน นี่ค่ะกำลังงามเลยค่ะ เห็นเพิ่นขอดหัวมาแล้ว ทั้งผุน
แม่นคันตามจริงใส่ปุ๋ยเที่ยวสามน่ะกะหล่ำนี่
ใส่ปุ๋ยเที่ยวที่สามแล้วบ่
บ่ทันทันปกติปลูกแต่มันนั่นสิได้ใส่ปุ๋ยสามเทื่อละนี่ อันนี้เขาจะได้อ้อยสองเทื่อ
อ๋อ จะได้ใส่ปุ๋ยสองเทื่อเพิ่นว่าที่จริงมันต้องใส่สามเทื่อแล้ว
จะว่ามันบ่
เบิ่งหอมแบงค่ะ
เบิ่ง มันสิพาหมู่มาอีกได้มึงนี่เบิ่งก่อนนะ
หอมแบงกับกองามเลยค่ะ พุ่นนะ
ไปเลยเข้าบ้านเลย
อุ้ยตอนซ่อนหลาย
มามึงนี่เนาะ
ป้าบัวซีกำลังไปอัน <laughs> ไปไล่หมาอยู่
คาบยังมาอีก
หมามาไอเหยียบแปลงผักของเรา กำลังไปเปิดน้ำค่ะ ไปเปิดน้ำรดสวน นี่ค่ะสิใส่สปริงเกอร์เปิดจังสิละ รดสวน โอ้ยน้ำก็กระเด็น น้ำกระจายได้กว้างเลยค่ะ เบิ่งแล้วสวยงามอีหลี สดชื่นน้ำผัก เบิ่งน้ำหมุน ระบบน้ำเพิ่นก็ดีดี โอ้ สดชื่นขนาดเลยค่ะ
ใช่แล้วนะ
เฮาเปิดไว้ดนบ่นี่
จังน้อยเขาก็ปิดแล้วเปิดเพราะจะหนาดินซุ่ม
เปิดเปิดนี่ประมาณจักนาที
ไว้ บ่ได้คำนวณเอาโลด
กะเอาเลย
เอายาวเลยบ่ได้ เบิ่งนาฬิกาใส่แล้ว
ข้อยว่าอย่างต่ำมันต้องสิบนาที
มื้อวานโหดโดนอยู่มื้อวาน
อืม เฮาใส่อิหยังใส่สปริงเกอร์ไฟฟ้าใส่ไฟฟ้าบ่
แม่น
อ๋อ อยู่ทุ่งนาก็มีไฟฟ้าค่ะ สะดวกสบายเลยการเฮ็ดสวน
กดสวิตช์เอาเลยแหล้ว
น้ำนี่เป็นน้ำจากคลองหรือว่าน้ำจาก
น้ำจากคลอง
น้ำจากคลองค่ะทางนั้นสิเป็นคลองค่ะ ปั่นขึ้นมา